สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะทางช่องตุงตาข่ายแห่งนี้ครับอยู่กับผมอาจารย์แปนตุงตาข่ายเช่นเคยในทุกๆวันครับอ่ะวันนี้วันอังคารที่ 25 มีนาคม 2568 ครับวันนี้มีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียแล้วนะครับผมอ่ะรวมไปถึงเอเชียนคัพรอบคัดเลือกด้วยครับซึ่งมีทีมชาติไทยของเราลงทำการแข่งขันด้วยในเย็นนี้นะครับผมอ่ะแต่ก่อนอื่นใดครับก่อนจะไปคุยเรื่องฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียและฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในโซนเอเชียเหมือนกันเนี่ยขอติดตามกันด้วยครับสำหรับอาณาจักรของอาจารย์แปนนะครับผมอาณาจักรของอาจารย์แปนครับมีทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์แค่นี้เองครับผมนะอ่ะเข้าไปเป็นเพื่อนกันเข้ามาสนิทกันมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันมาและมารับสิ่งดีๆด้วยกันนะฮะอ่ะทางเข้าบ้านอาจารย์แปนอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมอ่ะฝากติดตามกันด้วยครับอ่ะมาดูคู่แรกก่อนเอาฟุตบอลโลกคัดเลือกก่อนนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับวันนี้คู่เอกนะถือเป็นคู่เอกเลยญี่ปุ่นเจอซาอุครับอ่ะสองทีมนี้ทำไมเป็นคู่เอกเพราะสองทีมนี้ไปบอลโลกทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะซาอุเนี่ยชนะอาร์เจนตินาแชมป์โลกด้วยนะฮะอย่าลืมเป็น big surprise ของฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาเลยที่อาร์เจนตินาได้แชมป์โลกแต่ว่าแม่งแพ้ซาอุในรอบแรกนัดแรกด้วยเมสซี่คอตกเลยนะฮะวันนี้ไปเยือนญี่ปุ่นนะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับมาดู5นัดหลังสุดของญี่ปุ่นกันนิดนึงนะครับชนะ4เสมอ1นะครับไม่แพ้ใครเลยนะชนะซาอุนะบุกไปเยือน 2-0 นะครับเสมอออสเตรเลีย 1-1 ชนะอินโด 4-0 ชนะจีน 3-1 แล้วก็ชนะบาเรน 2-0 ล่าสุดนะส่วนทางซาอุครับ5นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับแพ้นี่แพ้บาเรน 2-3 ชนะเยเมนเนี่ย 2-3 นะครับชนะอิรัก 3-1 แล้วก็แพ้โอมาน 2-1 ครับและล่าสุดครับชนะจีน 1-0 นะครับดูอันดับตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับในฟุตบอลโลกญี่ปุ่นครับเข้ารอบเป็นชาติแรกแล้วนะครับที่ไปฟุตบอลโลกเป็นชาติแรกของเอเชียที่ไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับชนะ 6 เสมอ 1 นะครับไม่แพ้เลยยิงได้ 24 เสียแค่ 2 ประตูนะเก็บได้ 19 คะแนนนะครับส่วนซาอุครับตอนนี้ไล่มาเป็นที่ 3 ครับกำลังทำแต้มเพื่อกวดกับออสเตรเลียเพื่อไปบอลโลก auto อยู่นะครับต้องการคะแนนอย่างยิ่งฮะซาอุนะครับซาอุครับตอนนี้อยู่อันดับ 3 แข่ง 7 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับยิงได้แค่ 4 นะครับเมื่อกี้ญี่ปุ่นยิงได้ 24 นะอันนี้ยิงได้แค่ 4 นะและเสีย 6 นะครับมี 9 คะแนนนะฮะคิดว่าวันนี้เชียร์ทีมเยือนอุ่นใจกว่าครับซาอุดิอาระเบียฮะเคยเซอร์ไพรส์อาร์เจนตินามาแล้วนะครับมาดูฟุตบอลโลกเลือกอีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นเกาหลีใต้นะครับเจอกับจอร์แดนนะครับมาดูอันดับในตารางนิดหนึ่งนะครับเกาหลีใต้ครับอยู่อันดับ1นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ2นะมี 15 คะแนนนะครับมี 15 คะแนนแข่ง 4 นัดเสมอ3ไม่แพ้ใครจอร์แดนครับแข่ง 7 นัดเหมือนกันนะครับอยู่อันดับ 2 แข่ง 7 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1ครับมี 12 คะแนนนะครับห่างกัน3คะแนนนะครับ5นัดหลังสุดในเนี่ยก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับเกาหลีใต้ครับชนะทางจอร์แดน 2-0 ชนะอิรัก 3-2 ชนะคูเวต 3-1 นะครับเสมอปาเลสไตน์ 1-1 แล้วก็ล่าสุดครับเสมอโอมาน 1-1 ครับจนซงฮงมินต้องแบบออกมาขอโทษกันเลยนะฮะเพราะเสมอโอมานในบ้านตัวเองส่วนจอร์แดนครับแพ้เกาหลีใต้ 2-0 ครับในนัดแรกครับบ้านจอร์แดนด้วยวันนี้เล่นในบ้านเกาหลีใต้จอร์แดนชนะโอมาน 4-0 เสมออิรัก 0-0 เสมอคูเวต 1-1 และล่าสุดครับชนะปาเลสไตน์ 3-1 นะครับอ่ะวันนี้มองเกมนี้ครับเกาหลีใต้ยังไม่เข้ารอบ 100% นะครับอาจจะโดนกวดจากอิรักหรือจอร์แดนได้นะครับฉะนั้นเนี่ยต้องไม่แพ้ในบ้านเป็นดีที่สุดนะครับวันนี้เกาหลีใต้น่าจะเอาครับเก็บจอร์แดนได้ในบ้านแน่นอนครับในค่ำคืนนี้มาดูทีมชาติไทยของเราบ้างครับเตะเวลาทุ่มครึ่งครับเตะเร็วนิดนึงนะครับทีมชาติไทยนะครับใครที่ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยก็มาลองดูกันครับวันนี้เจอศรีลังกาครับเป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมนะครับก็ทั้งคู่เนี่ยตกรอบบอลโลกมานะครับไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเขาตกรอบมาแต่ก็เขาให้มีบอลเอเชียเตะคัดเลือกกันนะครับมาดู5นัดหลังสุดของทีมชาติไทยกันนะครับชนะฟิลิปปินส์ 2-1 นะครับแล้วต่อเวลาก็ยิงได้ตอนช่วงต่อเวลาชนะไปนะครับแล้วก็แพ้เวียดนาม 2-1 นะครับแล้วก็แพ้เวียดนาม 2-3 แพ้เวียดนาม2นัดติดครับล่าสุดครับชนะอัฟกัน 2-0 นะครับก็คืนฟอร์มมานะครับเปลี่ยนผู้เล่นอะไรใหม่มานะวันนี้เจอศรีลังกาครับที่5นัดสุดเป็นอย่างนี้ครับเสมอเมียนมา 0-0 นะครับแพ้เยเมน 0-2 นะครับแล้วก็ล่าสุดครับบุกไปชนะลาว 1-2 นะครับที่บ้านลาวด้วยนะครับแล้วก็บินมาไทยเลยนะครับเพื่อเจอกันนะฮะ5นัดหลังสุดของการเจอกันระหว่างไทยกับศรีลังกาครับเป็นทีมชาติไทยชนะทั้งหมดนะครับ5นัดนี้ไม่ต้องสืบเลยชนะหมดเลยเจอกันล่าสุดนะครับในปี 2022 ตอนนั้นเป็นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเหมือนกันนะครับยุคมาโน่โพกิ้งคุมนะแต่ตอนนั้นเนี่ยไปเตะที่อุซเบกิสถานนะครับแล้วเป็นอุซเบย์เป็นที่1กับเป็นที่2เราเข้ารอบนะฮะแล้วก็ไอศรีลังกาอะไรพวกนี้ก็ตกรอบไปนะครับนะฮะแต่วันนั้นก็เจอกันเนี่ยไทยยิงไป2ลูกนะครับก็ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ยิงนะครับกับไอวรชิตยิงนะครับวันนั้นนะก็ชนะไป 2-0 วันนี้กลับมาเล่นที่ไทยนะครับก็โอกาสที่ทีมชาติไทยชนะค่อนข้างสูงตัวผู้เล่นอะไรก็สมบูรณ์พร้อมกว่าเยอะนะครับศรีลังกาเนี่ยผู้เล่นเดี๋ยวดูผู้เล่นศรีลังกานิดนึงนะมีตัวผสมยุโรปมานะครับหลายคนเหมือนกันนะมีจากลีกนอร์เวย์นะครับจากลีกออสเตรเลียเยอะเลยนะฮะจากลีกเวลก็มีลีกอังกฤษล่างๆนะครับแต่ไม่เท่าไหร่ครับเป็นลีกที่แบบมันอยู่ทีมกะโหลกกะลานะครับสู้ไทยไม่ได้หรอกครับเอาวันนี้ทีมชาติไทยน่าจะมีถึง2ประตูขึ้นไปในค่ำคืนนี้นะครับการวิเคราะห์ดีๆแบบนี้มีกันทุกวันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับแต่อาจารย์แปนตัวข่ายแห่งนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้เข้าไปติดตามกันได้นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ